สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาจัดบุฟเฟ่โต๊ะผลไม้นะคะ ให้สองสาวของเราได้เติมหวานนะคะพ่อควาน ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญจากแดนไกลนะคะแม่แม่จ๋า คุณแม่หมูนะคะ สวีเดนนะคะ คุณแม่เมตตานะคะ ให้ ป้อนผลไม้นะคะ จัดบุฟเฟ่ให้สองสาวนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะ คุณแม่จ๋าคุณแม่ให้มานะคะ ให้คุณแม่ได้กลับคืนนะคะร้อยเท่าพันเท่านะคะ คุณแม่เมตตามากเนาะค่ะเนาะ จัดบุฟเฟ่ให้สองสาวนะคะ สองสาวสิได้เติมหวานแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่อีกรอบนะคะ คุณแม่จ๋า สองสาวมาเติมบุฟเฟ่กันนะคะ ติงติง นะคะนะ อันนี้ก็เป็น แม่ควันสิเฮ็ดกันศาสตร์นำเนาะค่ะเนาะพูน แดดส่อง แดดส่องอันละอองดาวยามแลงเนาะค่ะเนาะแล้วก็แดดสิไป ฝั่งนี้สิแดดแห้งนะคะแม่ควันว่า นี่มีสิต่อกันศาสตร์ออกมานะคะต่อกันศาสตร์ออกมานี่ได้แต่เสาแล้วนะคะ มีคุณแม่น้อยนะคะ คุณแม่ใจบุญเนาะค่ะเนาะ เพิ่น ให้ เสามา3ต้นนะคะให้มา3ต้นแม่ควันก็ต่อได้แต่ตั้งเสาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะตั้งเสาไว้ก่อนนะคะ มีคะแนนก็สิ สะสมมาเรื่อยๆนะคะนะสะสมเรื่อยๆ เพื่อสิได้เหล็กกับโครงหลังคาเรายังขาดที่เหล็กกับโครงหลังคานะคะ แม่จ๋า <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> กุดกุดกุด กุดกุด มาแล้ว มาพี่มาพี่เร็ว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  ก็ยังเหลือกล้วยนะคะเนาะกล้วยแล้วก็ มันแก้วนะคะ ผลไม้ก็
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
ที่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ทั้งขอบ
ขอบคุณค่าก่อน
โอเคเอามาทั้งพี่ให้น้องกินน้ำให้อ้ายกินน้ำลูกหล่ะ
ที่หลังแล้วที่หลังย้ำคุณไอ้ยี่น้ำ
ก็เหลือกล้วยอีก 2ถุงอยู่นะคะแม่แม่จ๋าเนาะค่ะเนาะ
อยู่กินน้ำ
แล้วก็มันแก้วนะคะ เหลือแตงโม
หลายอยู่ข้างบนไอ้ยี่น้ำเออ
นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่จ๋า
เดี๋ยวไม่อยากได้ของอาย
มึงอยากตัดของอ้าย ญาติแต่ของอ้ายเลย
นะของมันนะอีก นะอีก นะอีก
แซ่บบอ ขอบคุณค่าหรือยังคะ
นะไปเลย
บอสิกินเอง
มันเฮียหมดแล้ว
สิกินเองพ่อสิกินเอง แซ่บบอดาวแซ่บบอ
เขาหาอย่าง
เขาหาอหย่างเขาเลือกเขาเลือก
เขาหาอย่าง
เขาเลือกเขาเลือก เออข้าจะเลือกอยู่หัน ข้าจะเลือกอยู่หัน เฮินพุ่นเบิ่งน้องกิน อ๋อเพิ่นมาข้าวโพดเพิ่นเลือกข้าวโพด อันนั้นบ่ฮู้สิกิน มันหลายเลยบ่จักสิกินหยัง เอาให้เขาป้อนบ่โอ้ยตกลงหมดเอาป้อนก็บ่เอาเอา
กินเองครับ
กินเอง <laughs> เจ้ เจ้ท่านเขาบ่คะตะเลือกอยู่หัน ท่านเขาบ่ เอาให้มันหลายหลายเลยจะสิกินอีหยังเอ้ยค่ำแล้วค่ำเอาดาว อึบเออเอาค่ำไป เอี้ยเจ้าค่ำไปเด้อเดี๋ยวข้อยจะกินเอง <laughs> ได้แตงโม ได้แตงโมเปียงหนึ่ง เคลียร์ลงล่างหมดมันหลายบ่ฮู้จักสิกิน บ่ฮู้จักสิกินอีหยัง แซ่บบ่ แซ่บบ่เอ้ยเบิ่งปากเอ้ย เอ้ยพุ่นละอองละอองดาวเอาแต่ข้าวโพด เอ้ยจับหยังก็บ่จับพุ่นเคลียร์แล้วเคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์กล้วยก็บ่เอา เอาข้าวโพดเอาแตง
เก็บกินน้ำหรอกกินเก็บเอาเออ เก็บอยู่ข้างล่างเลยเก็บ
ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณแม่หมูอีกครั้งนะคะ คุณแม่จ๋าคุณแม่จากแดนไกลนะคะเนาะเมตตา สองสาวนะคะ ขอให้คุณแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคุณแม่จ๋า คุณแม่เฮ็ดอันใดอยู่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เด้อค่ะเด้อ ทำกิจการการงานใดๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้านะคะ คุณแม่จ๋า ขอขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ ที่เมตตาเนาะค่ะเนาะ ให้สองสาวนะคะ เมตตาป้อนหวานให้สองสาวของเรานะคะ <laughs> เพิ่งเจ โอ้ยฝุ่น อ๋อหาข้าวโพด หาข้าวโพดละอองดาวหาไป เดี๋ยวข่อยสิกินเองเจ้าหาเด้อแม่ ไอ้เจ้าหาเด้ออันเอี้ยเด้อ ฮะเดี๋ยวข่อยสิกินเอง อ้าว อ๋อเพิ่นหาข้าวโพด หามันแก้วบ่สนเลยกล้วยบ่สนกล้วยบ่สน บ่สนกล้วย แซ่บบ่ แซ่บบ่ดาว ฟินบ่ ฟินไปเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เขาแต่เลือกอยู่หั่นล่ะ กินบ่ทันเขาแท้ๆ กินบ่ทันเขาแท้ๆ อ้าว แม่น เคลียร์ลง หา โอ้ย ตะกร้าหลายสิหอบเอา มือน้อยๆ นั่นสิไปหอบ กะฟ้าวกินตั๊วเนาะ กะฟ้าวกินหวา เบิ่งมือน้อยๆ เพิ่นเคลียร์หา เบิ่งละอองดาว ละอองดาวเขา พุ้น มุบเอา มุบเอา แล้วเบิ่งเจ้บัดนี้ โอ้ย เจ้าก็เอาเข้าปากก่อนนั่น เจ้าจึงค่อยหาอีก ทางพุ้นก็ เขามอมเอา เบิ่งเอา แล้วเบิ่งปากเขา อันทางพี้ยังเลย <laughs> เอาเข้าปากก่อนนั่น เอาเข้าปากก่อน ยังค่อยเอาใหม่ เอาเข้าปากก่อน เอาสรุปบ่มีแนวจับ กล้วยก็บ่เอา อ่ะ สิเอากล้วย สิพร้อมกับอันข้าวโพด อ่ะ เอา เอา ลุ้น ลุ้นนะคะ ลุ้น ลุ้นเจ <laughs> ดาวกินถ่าอ้ายแหน่เปียง หวงไว้เด้นั่น เอาไว้ใต้คางเจ้าของหมดเด้นั่น หวงไว้ หวงไว้แล้ว หวงไว้แล้ว <laughs> บรรยากาศมื้อนี้กะ ท้องฟ้ากะโปร่งๆ เนาะค่ะเนาะ แดดกะบ่ทันได้ปานใด อันนี้ก็สิเป็น นี่เนาะค่ะ แล้วก็มันแบบบ่มีอันนี้ออกเนาะค่ะเนาะ แดดกะส่อง เพราะว่าถ้าฝนมานะคะ ฝนมากะสาด แดดกะส่อง แม่ควานก็เลยเฮ็ดอันนั้นกันไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อควานเฮ็ดกันแดดแม่จ้ะ กันแดดส่องแดดหยังเนาะค่ะเนาะ ฝั่งทางพี้แดดกะพุ้น ห่มแดดไปฮอดเนาะค่ะ ยามมื้อเช้าก็สิตากแดดแน่ อันนี้เฮาก็ได้ตั้งแต่เสาไว้นะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ยังขาดเหล็กโครงหลังคากับสันไทยนะคะแม่ๆ จ้า ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เมตตาที่เขามาให้กำลังใจสองสาวของเฮา ขอขอบคุณแม่หมูนำที่เมตตาสองสาวนะคะ แม่หมูส่งคะแนนมาจากแดนไกลเลยนะคะเนาะ ให้สองสาวได้มากินบุฟเฟ่ต์ผลไม้นะคะ แม่ขวัญจัดให้แล้วนะคะ คุณแม่เมตตามานะคะ คุณแม่จ๋า พ่อควานขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหน่อยค่ะ พ่อควานค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ แม่ควานกะขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ฝากแม่ๆนะคะก็ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ ให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ แม่ๆจ้าพี่ๆจ้ากะวิกฤต โควิดกะ3 ปีแล้วเนาะค่ะตกงานมา3 ปีแล้วเดือน สิ้นเดือนกุมภานี่ก็ครบ3 ปีพอดีกับการตกงานของสองสาวนะคะ ขอเฮาก็สิสู้ๆต่อไปสองสาวก็จะสู้ๆฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแม่ๆจ๋า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ